ฝันเห็นคนถูกตัดหัว ทำนายฝันและเลขนำโชค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นคนถูกตัดหัว ซึ่งเป็นฝันที่ค่อนข้างน่ากลัว และอาจทำให้รู้สึกตกใจได้ แต่ในทางโหราศาสตร์ หรือการทำนายฝันฝันแบบนี้ ไม่ได้หมายความถึงโชคร้ายเสมอไปค่ะ ทำนายฝันเห็นคนถูกตัดหัว การฝันเห็นคนถูกตัดหัวนั้น มักจะมีความหมายที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต หรือการเผชิญกับความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น ซึ่งอาจสะท้อนถึงสถานการณ์บางอย่างในชีวิตจริงของคุณ โดยจะตีความได้หลายแง่มุม ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจและสถานการณ์ของผู้ฝันค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ฝันเห็นคนถูกตัดหัวอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณเช่น การเปลี่ยนแปลงในงาน ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ส่วนตัวที่สำคัญ อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก หรือกำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิตเช่น การเลิกกับคนรัก หรือการเปลี่ยนแปลงงาน ความวิตกกังวลเกี่ยวกับการสูญเสีย ฝันนี้อาจสะท้อนถึงความวิตกกังวล หรือกลัวการสูญเสียสิ่งที่สำคัญในชีวิตเช่น ปัญหาทางการเงิน หรือความสัมพันธ์ที่สั่นคลอน คุณอาจรู้สึกกดดันหรือกลัวว่าผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้ จะส่งผลต่ออนาคตของคุณ การสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ ฝันนี้อาจหมายถึงการสิ้นสุดสิ่งเก่า หรือสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต และพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีขึ้น บางครั้งมันอาจเป็นสัญญาณให้คุณเตรียมตัวรับโอกาสใหม่ๆ เช่น งานใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ หรือวิธีการใช้ชีวิตในแบบใหม่ การเผชิญหน้ากับความรู้สึกภายใน การฝันเห็นคนถูกตัดหัวอาจเป็นสัญญาณให้คุณเผชิญหน้ากับความรู้สึกภายในที่ยังไม่ได้รับการจัดการ อาจเป็นความรู้สึกที่คุณหลีกเลี่ยงหรือละเลยไป ซึ่งการตัดหัวในฝันจะเป็นสัญญาณให้คุณจัดการกับความรู้สึกเหล่านั้น สุดท้ายสัญญาณของการตัดสินใจที่สำคัญ ฝันนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนให้คุณระมัดระวังในการตัดสินใจในเรื่องสำคัญในชีวิตเช่น การตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงในงานหรือการเลือกเส้นทางในชีวิตที่จะส่งผลต่ออนาคตของคุณ เลขนำโชคจากฝันเห็นคนถูกตัดหัว เลขที่มักจะเกี่ยวข้องกับฝันเห็นคนถูกตัดหัวจะเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลง และการเริ่มต้นใหม่ ตัวเลขเหล่านี้เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้คุณมีความโชคดี ในช่วงเวลาที่คุณกำลังประสบปัญหา หรือความวิตกกังวลค่ะ ตัวเลขที่ควรลองเสี่ยงโชคได้แก่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ และ เจ็ด เจ็ด ลองเสี่ยงโชคอย่างพอดี และใช้วิจารณญาณในการดำเนินชีวิต การฝันเห็นคนถูกตัดหัวอาจจะเป็นฝันที่ทำให้คุณรู้สึกตกใจและกังวล แต่จริงๆแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้ง และเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คุณอาจจะต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญ หรือเผชิญกับการสูญเสียบางอย่างที่สำคัญในชีวิต แต่ในขณะเดียวกันมันยังเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ และโอกาสที่ดีขึ้นในอนาคตค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา ขอบคุณที่รับชม